แอฟทักษอร ภักสุขเจริญ เผยความจริงพร้อมกับยิ้มกรุ้มกริ่มหลังโดนจับตาใส่แหวนเหมือน ทิม พิธา ทำเกิดกระแสจิ้นแรง เรียกได้ว่าเป็นกระแสแรงจนเกินต้าน สำหรับแอฟทักษอรทิมพิธาได้เจอกันและถ่ายรูปคู่ โดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมอยู่ด้วยทำเอาแฟนๆที่คอยเชียร์ต่างเขินฟินจิกหมอนไปตามๆกัน ยังไม่หมดเท่านั้นเมื่อทิมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอรใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นหลายๆคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวแอฟทักษอรชื่อว่า แอท เอ เอฟ เอฟ เท็กซ์ออน ได้มีการโพสต์ภาพ พร้อมกับระบุข้อความว่า อีโมจิรูปหัวใจ แอท ดีออ ทำให้ชาวเน็ตต่างพากันซูมที่นิ้ว แอฟทักษอร กันตาแตกพร้อมกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แอฟทักษอรใส่แหวนข้างเดียวกันกับทิมพิธา ที่ไปงานแถลง เอ็ม โอ ยู ล่าสุดเป๊ะๆแถมยังมีคนบอกอีกว่าปกติไม่เคยเห็น ทิมพิธาใส่แหวนเลย ทำเอากรี๊ดสนั่นทั้งโซเชียล เกี่ยวกับเรื่องนี้ สาวแอฟทักษอรโดนจับตาใส่แหวนเหมือนทิมพิธา โดยทางด้านได้ออกมาตอบไปยิ้มไปว่า แหวนส่วนตัวใส่ปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่นี้เถอะ เกรงใจทีมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว